นะครับเขาเก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับเก็บความลับไว้เป็นอย่างดีตรงนั้นจริงๆแล้วนะครับเขาจะฟ้องก็ได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับเขาจะฟ้องก็ได้ขอออกหมายจับจำเลยเลยก็ได้นะครับแต่เขาวิตกกังวลว่านะครับมันจะต้องสู้กันนานไงนะครับถ้าไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันต้องสู้กันถึงสามศาล นะครับเออนะครับมันต้องสู้กันถึงสามศาลนะครับถ้าไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ถ้ามีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วศาลเดียวก็จบแล้ว นะครับเห็นไหมล่ะเขาจึงรอนะครับเห็นไหมเขาจึงรอนะครับรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ศาลเดียวจบ นะครับ เออจำเลยมันถึงออกมาพูดว่ามันจะยื้อให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้มันบอก เอฟ ซี มันน่ะ นะครับเออมันบอกมันไม่ได้ทำให้น้องตายมันก็ถูกต้องไม่มีใครเถียงนะครับลุงมงคลก็ไม่เถียงนะครับเออมันไม่ได้ทำให้น้องตายนะครับตรงนี้ไม่เถียงแต่เอาเขาไปปล่อยอย่างนั้นน่ะไม่มีข้าวไม่มีน้ำให้เขาอ่ะ นะครับไม่พกข้าวไม่พกน้ำให้เขาอ่ะนะครับเด็กมันก็ต้องตายอยู่แล้ว นะครับอย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่ก็ต้องตายนะครับ ไม่มีข้าวไม่มีน้ำแม่ก็ดูแม่แหลมก็ดินะครับแม่แหลมเขานะครับไปหา หาเห็ดหาหน่อนะครับหาผักหวานเขายังพกน้ำขึ้นไปคนละสองขวดสามขวด นะครับเห็นไหม นั่นแหละครับเนาะเพราะว่าการเดินขึ้นที่สูงมันต้องใช้น้ำ นะครับแค่เดินออกจากบ้านไปถึงตีนเขามันต้องกินน้ำไปสองสามครั้งแล้ว นะครับแล้วจากตีนเขาขึ้นไปอีกล่ะ นะครับมันไม่ใช่เรื่องไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ มันเหนื่อยนะครับมันเหนื่อยไปเดินฤดูฝนก็เหมือนกันคุณก็ต้องกินน้ำอยู่ดีนั่นแหละนะครับยิ่งเดือนพฤษภาคมนะครับ นะเรื่องยิ่งเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันร้อนนะครับแล้ววันนั้นนะครับมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแม่แหลมบอกว่ามันอ้าวนะนะครับฝนจะตกก็ไม่ตกเนี่ยมันอ้าวนะครับเห็นไหมล่ะ เออนะครับมันอ้าวครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยนะครับจะตกก็ไม่ตกมันอ้าวนะครับมันอ้าวนะครับเนาะก็คือทำไมมันอ้าวอ่ะนะครับเวลามันครึ้มเนี่ยนะครับความร้อนที่มันระเหยจากพื้นขึ้นไปเนี่ยนะครับเออก็มันผ่านทะลุเมฆไม่ได้อะนะครับเมฆมันหนาแน่นนะครับเมฆมันครึ้มอ่ะครึ้มฝนอ่ะมันผ่านทะลุไม่ได้ในเมื่อผ่านทะลุไม่ได้มันก็ตีกับความอ้าวลงมามันก็ตลบอบอวนตรงนั้นนั่นแหละนะครับมันออกนอกก็นอกมันไปโอโซนไม่ได้ นะครับมันไปหมุนในอวกาศของท้องฟ้าไม่ได้ นะครับมันก็ตีตลับตลบอบอวนอยู่ตรงนั้นน่ะนะครับเมฆในเวลาฝนจะตกที่เมฆมันอยู่ไม่สูงนะครับ เมฆมันอยู่ไม่สูงนะอยู่ประมาณสอง สองร้อย สามร้อยเมตรอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าแรงกดอากาศมันต่ำนะครับแรงกดอากาศแรงกดอากาศมันกดเมฆลงมาต่ำนะครับความร้อนมันไม่ทะลุผ่านออกไปได้ นะครับมันก็อบอ้าวอยู่แถวนั้นนะครับเห็นไหมนะมันอ้าวก่อนที่ฝนจะตกที่มันอ้าวมันร้อนเด็กจะทรมานขนาดไหนกลางคืนยังอยู่มืดมืดค่ำค่ำนะครับใช่นะครับเห็นไหมล่ะแล้วเด็กมันไม่เคยอ่ะเด็กมันต้องได้กินข้าวนะครับอันนั้นมันกี่วันนะครับนะแล้วยังไม่พอหิวน้ำด้วย นะครับเออหิวน้ำด้วย นะครับอันนี้เขาเรียกว่าจงใจนะครับจงใจให้ปล่อยให้เด็กหิวตาย นะครับเห็นไหมล่ะแต่มันไม่ฆ่านะครับมันบอกว่ามันไม่ได้ฆ่านี่เรารู้นะครับนะมันไม่ได้ฆ่ามันเป็นผู้มันไม่ได้ทำให้น้องตายก็ถูกต้อง นะครับน้องตายเองมันก็ถูกต้องนะครับเออเพราะมันหิวตายไงนะครับมันจงใจให้เด็กตายนะครับเจตนาเอาเด็กไปปล่อยทำให้เด็กตาย นะครับ อืม เออนะครับมันจะบ้าเหรอควรเอาเด็กไปปล่อยเนี่ยนะมันไม่มีเออเขาเรียกว่ามันไม่มี อะไรนะครับคิดแล้วเหรอนะครับนะ นะครับสาเหตุมันเอาไปทำธุระปะปังมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ มันเอาไปทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปทำพิธีกรรมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันถึงเอามาปล่อย นะครับเออเอาไปทำพิธีกรรมนะครับก็คือนะครับไสยศาสตร์ไสยเวทมนต์ดำของมันน่ะเห็นไหม นะครับจำเลยจะทำอย่างกับทำไม่ทำมันกินถ่านเนี่ยนะครับเห็นไหมล่ะปากทูบกับหัวแล้วก็กินถ่านเคี้ยวถ่านเป็นก้อนเลยนะนะครับเออนะครับเคี้ยวถ่านเป็นก้อนเอาถ่านมาจากไหนถ่านมาจากกองฟอนของน้องชมพู่วันนั้น นะครับถ่านจากกองฟอนเลย นะครับนะมันเคี้ยวถ่านเลยนะครับ เห็นไหมล่ะ นะครับเคี้ยวถ่านขนาดนั้นน่ะ นะครับอันนี้ยังบอกว่านะครับไม่คุณไสยมนต์ดำอีกเหรอครับ นะครับมันคุณไสยมนต์ดำนะครับนะนี่แหละนะครับเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงมงคลด้วยนะครับ เออนี่ก็ยาเทียม